ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ซอสทำเองนะคะเดี๋ยวสูตรอยู่ใต้คลิปนะเจ้า มา ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะวันเนี้ย เนื้อเปื่อยกับลูกจิ้น ลูกจิ้นทำเองนะคะ อืม สูตรน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้ง อยู่ใต้คลิปนะเจ้า เดี๋ยวลงให้ใต้คลิปนะคะ อันนี้สมศรีทำไว้นานแล้ว สูตรนี้อร่อย ถ้าทำเยอะกะ เอาใส่เก็บใส่กระโหลไว้ มันเป็นอย่างเจ้าสมศรีก็เก็บใส่ขวดไว้ สูตรสมศรีอ่ะ จะใจได้สักสองสามครั้ง ถ้ากินคนเดียวนะ ถ้ากินหลายคนก็ได้หลายคนอยู่เจ้า อร่อย สมศรีเห็นคนกินอะไรอย่างเหรอกินก๋วยเตี๋ยวกับกะปิเหรอ อยากจะลองดูลองดูสิ มันใจมันเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> อีกอะ เห็นเขาจิ้มกับกะปิเนาะ แล้วก็มากินกับก๋วยเตี๋ยวจะลองดูเจ้า เป็นยังจะได้อ่ะ ไม่เคยกิน เราก็ไม่เคยกินนะ แต่เราอยากจะลองดู นี่เหรอ อ่ะ ใส่ลงไปในนี่แหละ นี่ โอ้ จะได้กินไหมวันนี้ ทำแบบนี้เหรอ กินพริก อือหือ จานสว่างเลย อืม มันก็อร่อยอยู่นะ อืม ชิมดู ไม่เคยกินสักอย่าง ทำแบบนี้เหรอ อืม ก็อร่อยดีนะ อร่อยดีอ่ะ ไม่เคยกินแต่ ครั้งแรก ที่กินนะคะ เผ็ด อืม อร่อยอยู่นะ